วิธีการที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ ก็คือการทำสมาธินั่นเอง ขอให้หนึ่งนาทีของเราตรงนี้ เป็นนาทีแห่งความตื่น
ครับ ครับสวัสดีครับกับผมร้อยเอกเฉลิมชัยฉ่ำชนะ
ครับกับผมจ่าสิบเอกโชคดีชุมเดชครับ
ครับเราทั้งสองคนนะครับเป็นพิธีกรจิตอาสาจากกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลทหารสี่นะครับในวันนี้นะครับเราทั้งสองคนได้รับมอบหมายจากพันโทสมชายราชบโรนะครับผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่สี่นะครับ ให้มาเป็นพิธีกรดำเนินการ รายการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานโดยหน่วยจิตอาสา กองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่สี่ขอนำเสนอตอนจิตอาสาเยาวชน Army Campus Tour พัทลุงณโรงเรียนพัทลุงตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งในวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากกรมกิจการพลเรือนทหารบกนะครับร่วมกับหน่วยนะครับได้มาจัดกิจกรรมสร้างความรู้ ด้านความมั่นคงแก่กลุ่มเยาวชน Army Campus Tour นะครับขึ้นที่นี่นะครับเดี๋ยวผมกับน้องโชคดีนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับแล้วก็การจัดกิจกรรมตามบูธต่างๆนะครับเดี๋ยวติดตามเรามานะครับไปครับน้องโชคดีครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กับผมขออนุญาต ท่านผู้ชมนำเสนอข้อมูลขอความช่วยเหลือ ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานโดยเปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนเพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆหากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใดสามารถแจ้งมาได้ห้าช่องทางนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ และ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับและขอเชิญท่านผู้รับชมรายการผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้กดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดนำเสนอกิจกรรมจิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันมาได้ทุกช่องทางนะครับ ท่านผู้ชมครับกิจกรรมสร้างการรับรู้ ความมั่นคงแก่กลุ่มเยาวชน Army Campus Tour ครั้งที่สี่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงในครั้งนี้นะครับซึ่งได้นำบูธกิจกรรม มานำเสนอน้องๆนักเรียนโรงเรียนพัทลุงจำนวนสามบูธและขออนุญาตท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลในบูธต่างๆและภาพบรรยากาศในงานพร้อมสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ประจำบูธต่างๆและภาพกิจกรรมในวันนี้กันด้วยนะครับซึ่งในโอกาสนี้ ท่านพิธีกรร้อยเอกเฉลิมชัยชำชนะนะครับได้ มีโอกาสได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ประจำบูธนะครับยังไงก็ ติดตามภาพบรรยากาศ ได้ลำดับต่อไปได้เลยครับเชิญครับ
การโรงเรียนพัทลุงคณะ จากกิจกรมกิจการพลเรือนทหารบกและ อาจารย์ทุกท่านสวัสดีครับน้องๆทุกท่านสวัสดีครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับพี่ชื่อร้อยตรีสาธิตปานเขียวนะครับชื่อเล่นชื่อครูพี่เอกหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักกันก่อนแก๊งนักศึกษาวิชาฐานยกมือ แก๊งน้องๆนักศึกษาวิชาฐานยกมือ เราเคยเจอกันหน่อยแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับวันนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับวันนี้มาในรูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบของโครงการ Army Campus Tour นะครับซึ่งจัดโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกวันนี้ผมมีโอกาสดีๆที่อยากบอกพวกเราว่าพวกเรานั้นโชคดีสองรอบ รู้ไหมครับรอบแรกเรื่องอะไร กิจกรรมของกิจกรรมกองอ่าของกองกิจการพลเรือนทหารบกเขาจัดนะครับเขาเลือกภาค ภาคใต้หนึ่งละเขาเลือกภาคใต้เป็นของพวกเราภาคใต้มีหลายจังหวัดไหมนักเรียน แล้วบังเอิญเขาเลือกจังหวัดพัทลุงนั่นคือโชคครั้งที่สองของพวกเรา และที่ดีกว่านั้นคือเขาเลือกเลือกโรงเรียนของพวกเรา นะครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนผมแอบไปเห็นของรางวัลตั้งอยู่บนโต๊ะด้านหลัง พวกเรามีโทรศัพท์มือถือในในในมือถือในครอบครองไหมครับตอนนี้ลูก แนะนำให้พวกเรากดแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วเปิดตัวสแกนรอไว้ได้เลยใครเร็วคนนั้นได้ของรางวัลมีเยอะแยะมากมายในด้านมุมด้านหลังของพวกเราจำไว้นะลูกใครเร็วใครเร็วใครได้นะครับเดี๋ยววันนี้มีบูธกิจกรรมประมาณสามบูธนะครับให้พวกเราบูธแรกก็จะอยู่ตรงมุมแรกนะครับมุมแรกที่มีพี่เสื้อเหลืองๆยืนอยู่นะครับบูธแรกก็จะเป็นของ บูธแรกก็จะเป็นของอ่า ภารกิจของกองทัพบกในปีปัจจุบันในปีหกแปดนะครับซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดก็คือห้าข้อข้อแรกนะครับก็คือ การพิทักษ์ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับสองนำกองทัพสู่ความทันสมัย สามฝึกให้พร้อมต่อภัย คุกคามสี่ พร้อมทุกยามเมื่อเกิดพิบัติภัยห้า สร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลนะครับห้าข้อก็จะมีบูธนะครับเป็นบูธแรกนะครับที่พี่ๆด้าน เสื้อเหลืองๆยืนอยู่แต่เน้นย้ำนะครับว่าในแต่ละบูธ จะมีคำถามและก็จะมีรางวัลให้กับพวกเราใครเร็วใครได้ท่องไว้ของรางวัลสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อกี้ผมเห็นน้องมสองอยากได้อยู่นะครับน้องมสองพยายามอยากได้อยู่นะครับส่วนบูธที่สองที่จะตามมานะครับบูธที่สองตรงกลางที่มีของรางวัลอยู่ด้านด้านหน้าด้านหน้าบูธนะครับบูธที่สองก็จะเป็น บูธที่มีจัดกิจกรรมนิทรรศการอยู่สองนิทรรศการนิทรรศการแรกก็คือพ่อสร้างลูกสารงานของพ่อนะครับนะครับเป็นกิจกรรมของรวมใจพักรักชาติบูธที่สองนะครับจะเป็นนิทรรศการที่สองจะเป็นรวมใจพักรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับในบูธที่สองนี่ก็ จะเป็นเกี่ยวกับ นิทรรศการนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่พระองค์ท่านนั้นทรงใช้ ทุกห่วงเวลาในช่วงที่พระองค์ท่านนั้นทรงครองศรีราชสมบัติอยู่และทำ หลายๆนานับประการหลายๆภารกิจที่มอบให้กับพวกเราคนไทยให้พวกเรานั้นได้อยู่อย่างมีความสุขอย่างเช่นทุกวันนี้ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือของ ลูกสารรักษาต่อยอดของในหลวงรัชกาลที่สิบณปัจจุบันนะครับพระองค์ท่านนั้นทรงมีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเรานะครับได้สร้างไว้นะครับพระองค์ท่านนั้นสืบสานรักษาโครงการต่อนั้นโครงการเหล่านั้นนะมาให้กับประชาชนคนไทยของพวกเราที่ยังอยู่ในทุกวันนี้ยังมีความสุขนะครับ บูธที่สามนะครับที่พวกเราได้มีความสำคัญกับพวกเรามากที่สุดในวันนี้นะครับที่พวกครูคิดว่าพวกเราน่าจะใช้ประโยชน์ได้มากในบูธที่สามก็คือบูธที่มีแผ่นป้ายสีเหลืองๆยืนอยู่ด้านหน้านะครับ บูธที่สามนะครับ เส้นทางสู่เกียรติยศสานฝันสู่อาชีพทหารนะครับบูธที่สามน้องๆท่านใดอยากเป็นทหารก็สามารถติดเข้าไปดูในบูธนั้นได้นะครับบูธที่สามของพวกเรา นะครับเช่นมันจะมีหลายอย่างมีจะห้าหลักสูตรนะครับมีทั้งน้องผู้หญิงและก็น้องผู้ชายหลักสูตรแรกโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าใครอยากไปยกมือ ยกมือสูงๆใครอยากไปไม่ต้องอายลูกวันนี้วันนี้ หลักสูตรแรกโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับรับสมัครตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมจนถึงวันที่เจ็ดเอามือลงครับ วันถึงวันที่เจ็ดมีนาตอนนี้ยังสมัครได้อยู่นะครับ การสมัครยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามติดตามต่อที่บูธนะครับหลักสูตรที่สองสำหรับน้องผู้หญิงและก็น้องผู้ชายเช่นเดียวกันนะครับวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะครับแล้วก็หลักสูตร นักเรียนพยาบาลนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลกองทัพบกนะครับ รับสมัครพร้อมกันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพราะงั้นทั้งสามบูธนี้ อยู่ที่พวกเราผมเชื่อว่าบูธทั้งสามบูธที่ทาง ทางทางพี่ๆของพวกเราจัดให้มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเด็กปัจจุบันจะต้องรู้ต้องได้ต้องได้รู้ และมันเป็นช่องทางในอนาคตของพวกเราได้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พวกเรานะครับ
แวบๆท่านคุยเมื่อเช้านิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาฟังท่านรองผู้อำนวยการนะครับว่าจะมีอะไรมอบให้กับพวกเรานะครับขออนุญาตท่านรองผู้อำนวยการขออนุญาตเชิญครับ
ครับ ก็สวัสดี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขออภัยก่อนนะครับว่า ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้มีชื่อนะครับแต่ก็ขอ ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณที่ นำสิ่งดีๆแล้วก็ องค์ความรู้มาให้พวกเรานะครับทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครั เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาเพิ่มในส่วนของ ห้องเรียนพิเศษ พี ซี นะครับเห็นว่าก็ติดคาบเรียนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีมากขึ้น ก็ อยากจะพูดกับเราสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เนี่ย ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นความรู้นอกห้องเรียนนะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้ใน เป็นองค์ความรู้วันนี้เนี่ยครูเชื่อเหลือเกินนะครับว่า พี่ทหารนะครับทุกท่านเนี่ย มีเจตนาที่จะ มาพบพวกเรา นำความรู้มาให้พวกเรา ทักษะประสบการณ์หรือแม้แต่ข้อคิดนะครับ เดี๋ยวเราคิดว่าเราอย่านั่งฟังอย่างเดียวนะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยลูกพัทลุงเขียวเหลืองเนี่ยเป็นนักเรียนที่กล้าหาญนะครับกล้าแสดงออกเพราะฉะนั้นเนี่ย ไต่ถามนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ พูดคุย คนที่จะรู้ได้นะครับไม่สู้เท่ากับการที่เราเนี่ย ต้องถาม ประสบการณ์เป็นสิ่งที่ดีเลิศในการที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งตามทักษะ ทำให้เรามีการพัฒนาการ ทุกๆเรื่อง วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ให้เราทุกคนนะครับเด็กๆนักเรียนนะครับใช้เวลานี้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงเที่ยงนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ย มาถึงโรงเรียนเราก็ขอให้เราเนี่ยรับทุกๆทางในองค์ความรู้นะครับ ก็ขอให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกับ การได้รับบทเรียนความรู้ทักษะทุกๆเรื่องวันนี้ ที่ทุกๆท่านเนี่ยมาเยี่ยมเยือนเรานะครับก็ขอให้กิจกรรมวันนี้เนี่ย ผ่านพ้นไปด้วยตามวัตถุประสงค์นะครับที่ท่านตั้งใจมานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายนะครับก็โรงเรียนก็ไม่รู้จะดูแลทุกท่านยังไงนะครับเดี๋ยวอาจจะมีน้ำกาแฟ จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับตรงข้ามก็ก็ขอให้เนี่ยทุกท่านเนี่ย ได้ใช้บริการตรงนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่วุฒินิดหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ก็ชื่อพันเอกหญิงพิชยาวีเกื้อสกุลนะคะ ก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาพบพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะสำหรับบูธแรกนะคะ ก็เป็นบูธที่มีความสำคัญสำหรับกองทัพบกนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องมีการสร้างการรับรู้นะคะ ให้กับ น้องๆเยาวชนนะคะ ว่าบูธนี้มีชื่อว่า Mission Impossible หรือแปลว่าภารกิจฉันเป็นไปได้เนาะทุกภารกิจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะคะ อันนี้คือชื่อบูธเนาะทีนี้ ตาม บูธนี้นะคะ เป็นบูธที่เกี่ยวกับนโยบายของกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้กำหนด นะคะ นโยบายไว้ทั้งหมด ห้า ประการด้วยกันนะคะ น้องๆจะเห็นในบูธพอสมควรละแต่พี่จะขยายความง่ายๆสั้นๆเพื่อให้น้องเนี่ยเข้าใจเนาะ และ เราจะเห็นตรงหน้าเราเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของการพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ น้องทราบไหมว่าประเทศไทยของเราปกครองด้วยระบอบอะไรคะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ปกครองโดยระบอบอะไรคะใครตอบได้บ้างคะ มีรางวัลค่ะ พี่ๆเตรียมของรางวัลมาเตรียมเลยค่ะ ใครพร้อมตอบพร้อมตอบอ่ะเอามาเลยค่ะมาข้างหน้าเลยค่ะ
อุตส่าห์นั่งแล้วมันต้องลุกเนี่ยมันต้องเป่าให้รางวัลเยอะๆท่านมาเจอเลยครับ เรามาเพื่องานนี้
ประชาธิปไตยแบบไหน
อันอันนี้
แทนแทนแทน
ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกนะ
ไม่ถูก
อันมี
อ่ะขอขอเพื่อนช่วยหน่อยสิประชาธิปไตยแบบไหนคะ
รัฐธรรมนูญครับ
ยังไม่ถูก ขออีกคนสิ
ไม่รู้จะใบ้ยังไงไม่รู้
มาค่ะ
ไม่รู้จะใบ้ยังไงครับ
พระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ อ่ะ เกือบถูกแต่ว่าไม่ถูกเนาะ เราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ค่ะโอเคขอรางวัลให้น้องค่ะ ต่อกันนะคะเมื่อน้องๆทราบแล้วว่าประเทศไทยของเราเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนาะ พี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยเห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ย ทุกวันนี้เรามีแผ่นดินยืนอยู่ทุกวันนี้เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยอดีตเนาะจนถึงมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะพระองค์เนี่ยทรงอยู่เคียงข้างพระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ยแล้วก็ปกปักรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราได้อยู่กันนะคะด้วยเลือดเนื้อของทุกพระองค์ที่ผ่านมาแล้ว พี่ก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจเพราะว่าพวกเราเนี่ยเกิดในยุคสองแผ่นดินเนาะเราเกิดมาในยุคสมัยรัชกาลที่เก้าจนเปลี่ยนผ่านมาจนถึงยุคปัจจุบันรัชสมัยรัชกาลที่สิบ แล นโยบายข้อที่สองนะคะ เรานำกองทัพสู่ความทันสมัย ความทันสมัย หมายความว่ายังไงคำว่าทันสมัยน้องๆจะเห็นได้ว่าน้องๆทุกคนมีมือถือ อยู่ในมือถูกไหมคะน้องๆมีการเสพข้อมูลข่าวสารทุกวันถูกต้องไหมกองทัพบกก็เช่นเดียวกันค่ะกองทัพบกเห็นความสำคัญว่าทุกวันนี้สื่อโซเชียลมีเดียมันเข้ามามีบทบาทต่อ สังคมมากขึ้นไม่มีใครไม่ใช้มือถือในการหาข้อมูลถูกไหมน้องใช้สังคมออนไลน์แต่พี่ก็อยากให้เห็นว่ากองทัพบกก็เห็นความสำคัญว่าบางครั้งมันมีการปล่อยข้อมูล fake news ต่างๆข่าวลวงข่าวปลอมข่าวเท็จอะไรมากมายเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะฝากว่ากองทัพบกก็เห็นความสำคัญของโลกไซเบอร์นี่แหละเราก็มีการป้องกันภัยทางไซเบอร์แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยระวังระมัดระวังมิจฉาชีพต่างๆให้มากขึ้นด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะตกเป็นเหยื่อของพวกกลุ่มมิจฉาชีพในยุคปัจจุบันซึ่งกองทัพบกเราก็เห็นความสำคัญตรงข้อนี้เราก็มีการป้องกันภัยทางไซเบอร์มากขึ้นด้วยนะคะ
ข้อที่สี่นะคะและเรื่องที่กองทัพบกภูมิใยพี่น้องประชาชนนะคะจึงเกิดออกมาเป็นนโยบายข้อที่สี่ที่ว่าพร้อมทุกยามเมื่อเกิดพิบัติภัยโดยกองทัพบกได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยขึ้นในทุกพื้นที่พร้อมมีการพัฒนายุทโธปกรณ์ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมทั้งจัดกำลังพลในการฝึกซ้อมร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ เพื่อให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและทันต่อทุกสถานการณ์ค่ะ อาจารย์พีทคะอยากทราบว่า มีน้องคนไหนที่เนี่ยที่พอจะยกตัวอย่างการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชน ในภัยพิบัติให้พี่ฟังได้บ้างถ้ามีขอยกมือแล้วออกมาเลยค่ะ
ปุ๊บ
มีไหม
มีไหมคะ
มีไหมครับ
มาขึ้นมาเลยมาเราด้วยสองคนครับ
มาเลยครับลูกมาเลยครับมาเลยครับ สงสัยสงสัยผู้หัวหน้าผมผู้กองช่วยกลับบ้านคงไม่พอสงสัยน้องๆไม่เคยเห็นนะพี่หัวหน้าครับ
อ่าการช่วยอ่าภัยพิบัติน้ำท่วมอ่าต่างๆครับ
น้ำท่วมเนี่ยพวกทหารเข้าไปทำอะไรอ่ะผมเห็นอะไรที่ทหารเข้าไปช่วยเรื่องน้ำท่วมค่ะ
ก็ไปช่วยอพยพผู้คนแล้วก็นำของ อ่าต่างๆให้ ให้คนที่ประสบอุบัติเหตุครับ
น้องๆเห็นแล้วน้องรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึก อ่าดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่มีทหาร มาช่วยประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วน้องผู้หญิงคะน้อง น้องเห็นในส่วนของการเกิดภัยพิบัติอะไร ท่วมเหมือนกันค่ะ เป็นถุงยังชีพของน้ำท่วมค่ะ ก็ชื่นชมค่ะ
ความรู้นะครับกับให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับคุณพี่ครับขอบคุณเสียงปรบมือให้กับพี่ๆกับพวกเรานะครับ สู่บูธที่สองนะครับ บูธที่สองของพวกเราอยู่ในด้านของขวามือสุดของพวกเรานะครับนะครับเต็นท์บูธสีเหลืองๆนะครับนะครับในหัวข้อของบูธที่สองก็คือ รวมใจพัก รักชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับบูธนี้ก็จะจัดกิจกรรมนะครับมีเจ้าหน้าที่ของบูธก็คือกองพันทหารช่างที่สี่ร้อย
แทนตัวเองว่าครูแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูจะ ก็ภูมิใจมากก็คงได้แค่นี้แล้วนะอ่าก็น่ารักตามภาษาตามวัยนะครับก็ขั้นต้นนะครับทราบว่าเด็กๆเนี่ย เป็นเด็กๆที่น่ารักอยู่แล้วอยู่โรงเรียนพัทลุงนะครับเด็กผู้ชายก็ห้าวหาญนะครับเอาละครับมาดูกันนะลูกนะคร่าวๆเลยนะฮะข้างในเนี่ยจะมีบูธกิจกรรมอะไรบ้างก็จะเป็นอของ พระราชดำริอะไรต่างๆเยอะแยะมากนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาก็จะเจอกับบูธต่างๆแล้วก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับโครงการของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่เก้านะครับก็จะมีว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนะครับเสร็จแล้วรัชกาลที่สิบก็จึงมาสานต่อเป็นเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมนะครับเพื่อประโยชน์สุขแห่ง อาณาราษฎรตลอดไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโครงการพระราชดำริต่างๆมีเหมือนที่พี่เขาบอกนะครับ สี่พัน กว่าโครงการเนี่ยก็จะออกมานี่ เยอะแยะมากนะครับภารกิจของแต่ละพระองค์ท่านนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีแต่ละคนอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ลูกดูนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับก็จะเก่งในเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าพระราชทานลายขอให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับเข้าไปทำนะครับส่วนของ สมเด็จพระพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีเนี่ยฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของการวิจัยนะครับการวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยท่านจะเก่งมากนะครับมันจะมีรอบๆเลยนะครับของบูธเนี่ยเด็กๆก็เข้ามาส่วนสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านจะ ทรงให้พวกเราได้เห็นเยอะมากเพราะว่าท่านจะทรงปฏิบัติราชกรณียกิจเยอะมากนะครับพระเทพ พระเทพก็จะเป็นนี่แหละครับจะโยงมาอีกบูธหนึ่งซึ่งพระองค์ท่านเป็นพระอาจารย์นะครับทรงสอน นักเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับนี่คือกิจกรรมของรวมใจพักรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ
สวยอยู่พี่
พอหน้าบูธเรานะฮะจะถามว่า โครงการทหารพันดีนะฮะโครงการทหารพันดีเด็กๆรู้ไหมว่า เป็นโครงการที่ดีมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมีที่โดดเด่นที่สุดอยู่ที่ จังหวัดสงขลานะครับโครงการทหารพันดีเนี่ยจะมี เป็นของ เขาเรียกว่า อะไรนะ
พระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดใช่ไหมครับพี่ครับ
อ่าพระองค์ใดใช่ประมาณนั้นใครพอทราบไหมครับ
ใครตอบได้ลุกมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มาเร็ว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 มามาเร็วมาเลยค่ะ
มาเลยลูกมาเลยลุกลุกมาเลยลุกมาเลยไม่ต้องอายลุกมาเลย
โอ้ คนนั้น
มาเลยมาเร็ว
คนนั้นลุกตกใจขยับ มาเร็วมาเร็วโอ้ตบมือให้แม่หน่อยครับเออ เอาเฟี้ยวเลยพระองค์ใดร่วมโครงการทหารพันดี
มาเลยมาเลยเดี๋ยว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 รออีกคนพี่เดี๋ยวรอ
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วครับมาเจอเจอเจอ
น้องไป ก่อนเพื่อนเลยผมมาเลยลูกมาเลย
เอามามาเร็วไม่ต้อง
ตอบแล้วตอบอีกได้
มาเร็วลูกมาเร็ว
มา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 
เชิญครับเชิญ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  อาจจะมาครับ
อ่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สองคนสองคนนี้นั่งลุ้นรางวัลมาตั้งแต่เริ่มเปิดบูธที่ตอนนี้ยังนั่งนิ่งอยู่เหมือนเดิมเลย
เอาเลยนะครับโครงการทหารพันปีเป็นของพระองค์ท่านท่านใดนะลูก
เชิญครับ
กรมสมเด็จพระเทพครับ อ๋อ ยอดเก่งจังกับตบมือไปหน่อยดีครับอ่าเก่งอาจจะรับของรางวัล นะครับ
หันหน้าหากล้องหันหน้าหากล้องถ่ายภาพสวยๆเป็นที่ระลึกกันนะครับก็เป็นที่ระลึกใช่ไหมพี่ เป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึกกันนะครับ
โอเคนะครับ วันนี้มีดาวติดอยู่
คนนี้คนนี้รู้สึกจะมี top top five แล้วเนี่ยมี top five นะครับจะเป็นบูธของ เส้นทางเกียรติยศสู่ สานฝันสู่อาชีพทหารนะครับมีตามที่ครูได้บอกพวกเราไว้ขั้นต้นห้าหลักสูตร นะครับห้าหลักสูตรสี่สถานที่เรียนอยากรู้วิชาไหนอยากรู้ว่าสมัครอย่างไรอยากได้รางวัลอันไหนเชิญติดตามได้ในบูธที่สามเช่นครับ
สวัสดีครับน้องๆสำหรับที่นะครับก็เป็นผู้แทนจาก กรมกิจการพลเรือนทหารบกนะครับพันโทนันทชัยสัญญานะครับสำหรับตัวพี่นั้นเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยติดตามใน part ต่อไปเนาะว่า พี่ มาเป็นพันโทด้วยเส้นทางยังไงนะครับสำหรับในบูธนี้นะครับเป็นบูธที่เกี่ยวกับสาร สานฝันเกียรติยศสู่อาชีพทหารนะครับ Army Campus Tour นะครับสำหรับ Army Campus Tour นี้นะครับเราจัดมาแล้วที่นี่เป็นเป็นที่ที่สี่นะครับที่ที่สี่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกิจกรรมหลักของ ของกิจกรรมงานในวันนี้เลยนะครับซึ่งกองทัพบกของเราเนี่ยมี สถาบันการศึกษาที่อยู่ในการควบคุมทั้งหมดห้าสถาบันนะครับไม่ใช่สี่สถาบันอย่างที่เห็นอยู่ใน อยู่ในบูธนะครับห้าสถาบันมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ อันดับที่สองนะครับโรงเรียนนายสิบทหารบก อันดับที่สามนะครับ จะเป็นโรงเรียนดุริยางค์ทหารบกอันดับที่สี่นะครับจะเป็น วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกและ สถาบันการศึกษาที่ไม่ปรากฏอยู่ในบูธนี้ก็คือวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะครับอันนี้สถาบันการศึกษาที่อยู่ในการควบคุมของ ของกองทัพบกนะครับอยู่ในการดูแลของกองทัพบกนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ละหน่วยแต่ละหน้าที่แต่ละ สถาบันการศึกษา มีข้อดีข้อเสียมีแนวทางในการเข้าไปศึกษาได้อย่างไรเดี๋ยวพี่จะให้น้องน้องๆรับทราบจากศิษย์เก่าของแต่ละที่นะครับ เริ่มจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก่อนนะครับ ยังเลย
ครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนะครับผมมายืนข้างเด็กๆนะครับของโรงเรียนพัทลุงนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามเด็กๆนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยเด็กๆมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับลูก
สวัสดีครับผมชื่อนายธนาทิพย์บุญขำครับชื่อเล่นชื่อกิมครับสวัสดีครับผมเด็กชายพิยาบุญศรีวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อกีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงกาศรีวังค่ะชื่อเล่นชื่อเกรซค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนภชนบุญศรีสมค่ะชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริภาบุญจันทร์ชื่อเล่นชื่อใบหยกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรยาคงแก้ว ชื่อเล่นเมเบลค่ะ
อืมน้องโชคถามเลยถามน้องเลย
ครับน้องมีความรู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้นะครับ
อ้าวได้เลยใครตอบสักคนหนึ่งอ่า
ใครตอบได้บ้างเอ่ย ตอบได้เลยครับ
ก็รู้สึกสนุกสนานแล้วก็แบบ
วันลูกตอบเอง
ดีใจที่พี่ๆมาแนะแนวเกี่ยวกับแนวทางการเป็นอาหารการเส้นทางสู่อาชีพทหารค่ะ
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็
แล้วลูกลูกก็พูดว่า
แนวคิดในการดำเนินชีวิตของตัวเอง
บูธทั้งสามบูธก็มี
ในอนาคตอยากเป็นอะไร
อะไรนะบูธจงใจพักรักชาติศาสตร์กษัตริย์ก็ทำให้
มีองค์ประกอบเรื่องนี้ไหม เรื่องเรื่องทหารเนี่ย
เอ่อมีความรักชาติศาสนาอะไรเงี้ยเราก็ว่าไปนะ
จริงๆหนูอยากเรียนสายนิติสายรัฐศาสตร์อยู่แล้ว ก็อนาคตคิดว่า
ก็ได้รู้ภารกิจของทหารการสอบเข้าทหารประมาณนี้
จบมาก็อยากจะสอบทุกอย่างที่มีโอกาสที่จะสอบให้ได้หมดอะค่ะ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จะต่อเลยครับพี่
อืมเอานะครับหลังจากที่เรา สัมภาษณ์ของน้องผู้หญิงมาแล้วน้องเด็กผู้ชายมีความรู้สึกยังไงบ้างลูกที่มาวันนี้นะครับที่มาจัดจัดกิจกรรมของทหารวันนี้
อ่าก็มีความรู้สึกที่ดีครับ เพราะว่า
อืม
มีการได้บอกว่าการเข้าทหารต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อืม
ต้องผ่านกฎเกณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็
อืม
ส่งเสริมให้มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากขึ้นครับ
อืมรู้สึกว่าจะมีทั้งสามบูธนี่ลูกเข้าไปหมดแล้วทั้งสามบูธใช่ไหมสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็จะมีแต่ละบูธแต่ละบูธก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีแนวความคิดต่างๆกันแล้วก็ให้ลูกได้มาใช้ในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวไม่รบกวนเด็กๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าให้เด็กๆไปชมกิจกรรมกันต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ลูกค้าเต็นท์สองบูธสองยังเยอะอยู่เลยครับตอนนี้นะครับ ลูกค้าบูธสองนะครับ เส้นทางเกียรติยศสานฝันสู่อาชีพทหารนะครับตอนนี้น้องๆกำลังสแกนกันวุ่นวายนะครับ บูธที่สามก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับบูธที่สาม รวมใจพัก พี่โจ้แจกเลยพี่เยอะแยะเขาขนมาจากกรุงเทพมหานครประมาณสองคันรถพี่ เราต้องโจ้ของพวกเราได้นะครับแต่ใครที่ติดกิจกรรมนะครับรอเข้าค่ายก็ค่ายอภัยบริรักษ์กองพันทหารช่างที่สี่ร้อยหนึ่งนะครับก็ไปจีบจีบเป็นการส่วนตัวไม่ได้นะครับแต่ครูพี่โจ้กับเราครูพี่โจ้ใจดีนะครับ เล่นเส้นครูพี่โจ้ไม่ได้นะครับใครกิจกรรมไม่ผ่านมาไม่เข้าแถวตอนเช้านะครับ
ครูครับได้ข่าวว่ามีน้องๆที่เป็นนักร้องประกวดของโรงเรียนจะมาร่วมแจมกับพี่เสกโลโซด้วย โอ้
กิติมศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับผม
อ้าวอยากเห็นตอนนี้ผมอยากเห็นหน้าน้องๆมากกว่าอยากเห็นหน้าพี่เสกอีกครับ
อ่านะครับมีเวลาอีกห้านาทีนะครับน้องๆใครที่เรียบร้อยในแต่ละบูธมานั่งหันหน้าไปทางเวทีได้เลยผมเนาะ
ดีกว่าตอนที่เรียนม หก อีกเพราะว่าอะไร
พยาบาล
เพราะว่ารุ่นพี่ของพวกเราเตรียมการไว้อย่างยิ่งใหญ่มากนะครับ จากวันแรกที่มีจอวันนี้พยายามนอนทั้งคืนตาแดงนั่งจ้องคอมอยู่นะครับนั่งทำคลิปนั่งทำอะไรอยู่
แล้วไปหาจอมาด้วย
ไปหาจอให้พวกเราให้ด้วยวันนี้ให้พวกเราที่นั่งด้านหน้าได้เลยนะครับมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าน้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วอ่ะก็คือโอกาส เป็นนายสิบอ่ะสูงมาก กีกาการันตีถ้าเราถ้าเรายังมีความตั้งใจที่ว่า
เดี๋ยวคุยกับอาจารย์นิดนึงนะครับ
ต้องแบบ
ท่านผู้ชมครับสำหรับการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานตอน จิตอาสาเยาวชน Army Campus Tour พัทลุงณโรงเรียนพัทลุงตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้รับชมรายการและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ประจำบูธต่างๆที่ทางกรมกิจการพลเรือนทหารบกและน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ปัจจุบันนะครับเราได้นำเสนอกิจกรรมนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนา สี่ ขอยุติการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานผมกับน้องๆนะครับแล้วก็น้องๆที่มาแนะนำน้องๆนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ